สวัสดีค่ะ วันนี้ MamLada จะไปเรียนเต้นบัลเล่ต์นะคะ แต่ว่าก่อนจะไปนะคะ ก็จะต้องเติมพลังให้ตัวเองนะคะ เพราะว่าจะต้องไปกระโดดโลดเต้นนะคะ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ วันนี้นะคะ MamLada ก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จัดเต็มนะคะ ถึงเครื่องจริงๆนะคะ มีปลาหมึกนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ มีไก่นะคะ มีไข่นะคะ อิ่มแน่ค่ะ ร้านนี้ก็อยู่ในฟู้ดคอร์ทนะคะ ของมิตรทาวน์นะคะ แถวๆสามย่านนะคะ ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ถ้าใครต้องการปลาหมึกแช่ด้วยก็เพิ่มเงินอีกนะคะ สิบ บาทนะคะ ไปลองทานกันนะคะ MamLada ติดใจมากเลยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ แล้วก็มีขนมหวานนะคะ ของโปรดเลยค่ะ สลิมทับทิมกรอบนะคะ หอมหวานชื่นใจมากนะคะ นิดเดียวคือเม็ดบัวแข็งไปนิดนึงค่ะ บริเวณภายในฟู้ดคอร์ทนะคะ ตกแต่งสวยงามทันสมัยนะคะ แล้วก็มีแสงไฟสวยงามค่ะ เรียกว่ารับประทานอาหารราคานิสิตนักศึกษานะคะ แต่ว่ามีความสะอาดปลอดภัยนะคะ ทุกคนยังสวมหน้ากากเหมือนเดิม อาหารราคาหลักสิบนะคะ แต่วิวนี่ โอ้โห สวยงามนะคะ รอบนอกนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ อิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ MamLada ก็เดินทางต่อนะคะ จะเห็นว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็จะมีการประดับไฟกันตามท้องถนนแล้วนะคะ ผ่านจามจุรีสแควร์นะคะ มุ่งหน้าไปยังศูนย์ลุมพินีนะคะ เพื่อจะไปเรียนเต้นนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงที่หมายแล้วค่ะ MamLada ต้องไปถึงที่เรียนนะคะก่อนเวลานะคะ เพราะว่าจะต้องทำผมแล้วก็จะต้องแต่งตัวก่อนที่จะเข้าคลาสเรียนนะคะ วันนี้พระอาทิตย์หายไปไหน ไม่เห็นพระอาทิตย์เลยนะคะ ช่วงนี้กรุงเทพก็จะมีฝุ่นนะคะ มีฝุ่น เพราะฉะนั้นนอกจากโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ย ก็ยังจะต้องสวมหน้ากากเพื่อป้องกันฝุ่นด้วยนะคะ เรามาถึงที่หมายแล้วค่ะ เดี๋ยวMamLadaก็จะเข้าไปภายในตึกนะคะ ขึ้นไป ชั้นเรียนนะคะ ก็ต้องเตรียมตัวก่อนนะคะ ค่ะ ต้องทำผมนะคะ ตอนนี้มาอยู่ในชั้นเรียนแล้วนะคะ ต้องวอร์มร่างกายก่อนนะคะ ก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ เขาเรียกว่าต้องยืดเส้นยืดสายก่อนค่ะ ไม่งั้นจะกระโดดโลดเต้นไม่ได้ วันนี้ครูก็จะสอนท่าใหม่ให้ด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะซ้อมท่าเต้นใหม่เนี่ยนะคะ เราจะต้องเอ่อยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ ให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จะต้องมีท่าบริหารนะคะ มีท่าบริหารนะคะ ก็สนุกสนานมากค่ะ เพื่อนก็เป็น international จริงๆเลยนะคะ ช่วยกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้MamLadaด้วยนะคะ คลิปหน้าMamLadaจะมีอะไรดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง โชคดี รวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ